สวัสดีค่ะ พบกับครูสมพรอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูจะพาไปชมศาลเจ้าดาไซฟุ เท็มมังกุ ก่อนไปก็จะไปแต่งชุดกิโมโน ที่ร้านชุดประจำชาติที่เมืองดาไซฟุก่อนค่ะ มาเที่ยวญี่ปุ่นทั้งทีก็อยากแต่งกายด้วยชุดประจำชาติแบบดั้งเดิมของชาวอาทิตย์อุทัยค่ะ ทันทีที่เข้าไปในร้านทุกคนก็เลือกชุดสีสันที่ชอบ ซึ่งมีมากมายให้เลือก ราคาเช่าชุด เริ่มต้น สามพันห้าร้อย ถึง ห้าพัน เยน คิดเป็นเงินไทย หนึ่งพันห้าร้อย บาท ราคาเช่ากับราคาขายเท่ากัน นักท่องเที่ยวทุกคนก็ซื้อเลยโดยไม่ต้องนำมาคืนร้านค่ะ เมื่อทุกคนเลือกชุดได้แล้ว ก็จะมีพนักงานในร้านแต่งตัวให้ ด้วยความคล่องแคล่วและรวดเร็ว เพื่อให้คณะท่องเที่ยวที่มีจำนวนมาก ได้มีเวลาถ่ายรูปที่สำคัญต้องตรงต่อเวลาที่นัดหมายค่ะ ครูพยายามบันทึกภาพและจดจำวิธีการนุ่งชุดกิโมโน เพื่อนำมาแนะนำต่อ ซื้อมาแล้วก็ต้องแต่งให้ถูกต้อง ส่วนที่เป็นกระโปรงจะมีความยาวมาก เมื่อวัดความยาวตามความเหมาะสมแล้ว เขาจะพับทบผ้าแล้วแนบไว้ที่ใต้อก ตัวเสื้อจะมีความหลวมไม่รัดรูป ใช้เศษผ้ายาวๆมัดเอวจนแน่น ใช้กระดาษแข็งวางใต้อก ทับด้วยผ้าสีสดใส ผูกเป็นโบขนาดใหญ่ไว้ด้านหลังค่ะ เมื่อแต่งตัวเสร็จแล้วก็ทยอยเดินออกมาด้านนอก เพื่อรอเพื่อนๆที่จะเดินทางไปพร้อมๆกัน ที่หน้าร้านมีนินจาคอยให้บริการร่วมเฟรมบันทึกภาพ ทุกๆคนก็ไม่พลาดที่จะบันทึกภาพเก็บไว้เป็นที่ระลึกค่ะ ตรงนี้เป็นถนนชื่อซันโด มุ่งสู่ศาลเจ้าดาไซฟุ ศาลเจ้าบางคนเรียกว่าวัด คือวัดดาไซฟุนั่นเอง ถนนซันโดเป็นถนนคนเดิน มาเที่ยวที่นี่ต้องเดิน ซึ่งมีระยะทางไกลพอสมควร ใครที่ไม่ชอบเดินก็นั่งรอเพื่อนที่รถได้ แต่ครูและนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ก็ต้องการมาชมสถานที่สวยๆและแปลกๆในต่างแดน ซึ่งโอกาสดีๆแบบนี้หาไม่ได้ง่ายนัก ความยาวของชุดกิโมโนไม่สะดวกในการเดินนัก ต้องก้าวสั้นๆ แต่ก็ไม่ใช่อุปสรรคค่ะ ตลอดเส้นทางถนนคนเดินทั้งสองข้าง จะมีร้านจำหน่ายของฝากและร้านขนม ซึ่งเป็นขนมประจำท้องถิ่นหลายชนิดที่ผลิตกันสดๆ ส่งกลิ่นหอม น่าแวะชิมลิ้มลอง เช่นขนมโมจิย่างไส้ถั่วแดง ขนมของญี่ปุ่นก็ไม่พ้นแป้งห่อถั่ว ถั่วห่อแป้งค่ะ เมื่อเดินจนถึงปลายทางก็เข้าเขตศาลเจ้า เจอกับสะพานทอดข้ามสระน้ำ ชื่อว่าชินจิอิเคะ ราวสะพานจะมีสีแดงประกอบไปด้วยสามสะพานเรียงต่อกันนำไปสู่ฮอนเดน คือศาลเจ้าหลัก แต่ละสะพานจะแสดงถึงอดีตปัจจุบันและอนาคต การเดินข้ามสะพานนี้เปรียบได้กับการชำระร่างกายและจิตใจให้บริสุทธิ์ก่อนเข้าพบเทพเจ้าค่ะ ในบริเวณศาลเจ้าดาไซฟุ มีบรรยากาศร่มรื่น จากต้นไม้ที่มีใบไม้กำลังเปลี่ยนสี และสีสะพานที่สดสวย นักท่องเที่ยวจะแวะถ่ายรูปเป็นระยะระยะ เป็นสถานที่สวยงามมาก จะถ่ายรูปตรงไหน มุมไหนก็สวยค่ะเมื่อข้ามสะพานครบแล้วก็เดินลอดผ่านเสาประตูโทริอิไป ก็จะพบประตูโรมงอันโออา ประตูสีแดงชาติหลังใหญ่นี้ อยู่ด้านหน้าของศาลเจ้าดาไซฟุ ที่นี่เคยเป็นที่ทำการของรัฐบาลประจำจังหวัดชิกุเซนในศตวรรษที่เจ็ด ศาลเจ้าดาไซฟุแห่งนี้เป็นศาลเจ้าในศาสนาชินโต เป็นที่รู้จักกันดีในฐานะเทพเจ้าแห่งการเรียนรู้ การอุทิศตัวและโชคลาภ เป็นสถานที่สำคัญทางศาสนาที่เชื่อเรื่องการขอพร จึงดึงดูดให้ผู้คนมาเที่ยวชมและขอพรจำนวนมากมาย ที่นี่จึงเป็นสถานที่ท่องเที่ยวและเป็นแลนด์มาร์คที่สำคัญแห่งหนึ่ง ประจำเมืองดาไซฟุค่ะนี่เป็นแผ่นเซียมซีที่นักท่องเที่ยวเซียมซีเสร็จแล้ว หากได้ข้อความที่ดีก็นำติดตัวไป หากข้อความไม่ดีก็จะนำมาแขวนไว้ตรงนี้ อันนี้เป็นแผ่นป้ายอธิษฐานขอพร ที่นักท่องเที่ยวเขียนพรที่ตนปรารถนา ลงในแผ่นป้ายนี้ แล้วก็นำมาแขวนไว้ที่นี่ค่ะ ในบริเวณศาลเจ้าดาไซฟุยังมีสถานที่ให้ศึกษาเกี่ยวกับประวัติศาสตร์และศิลปะด้วย มีพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติคิวชูที่เกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์และการแลกเปลี่ยนระหว่างญี่ปุ่น เอเชีย และยุโรปด้วยค่ะ แต่พวกเราไม่ได้ไปชมให้ทั่วถึงเพราะเวลามีจำกัดค่ะ เมื่อพวกเราถ่ายรูปจนพอใจแล้ว ก็ได้เวลาเดินทางกลับบนเส้นทางเดิม เพื่อไปรวมกันที่ลานจอดรถ แล้วก็แวะทานอาหารมื้อค่ำก่อนเข้าพักในโรงแรมในเมืองฟูกุโอกะค่ะ การพาเที่ยวชมศาลเจ้าดาไซฟุ ครูขอจบเพียงแค่นี้ ฝากกดไลค์กดแชร์และอย่าลืม Subscribe กดติดตามการท่องเที่ยวที่ครูจะนำเสนออีกนะคะ ขอพระเจ้าอวยพรทุกๆท่านค่ะ สวัสดีค่ะ